ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือดินแดนอันดับต้นๆของประเทศไทยที่พบว่ามีสถิติผู้ป่วยและเสียชีวิตจากการเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีสูงเป็นอันดับหนึ่งโดยในแต่ละปีพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งท่อน้ำดีปีละกว่า 14,000 คน ขณะที่ภาพรวมต่อปีพบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีเพิ่มขึ้นประมาณ 20,000 คน
สวัสดีครับหมอวี Healthy เราจะแข็งแรงและมีอายุ 100 ปีไปด้วยกันนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมจะมาอัปเดตให้บ่อยๆ เป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆที่พบว่าคนไทยเนี่ยเป็นมะเร็งท่อน้ำดีสูงที่สุดของโลกนะครับ พบว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย ปีละ 15,000 คน เฉลี่ยแล้ววันละ 40 คนเลยนะครับ ในคนต่างชาตินะครับ อุบัติการเนี่ยพบว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยประมาณ 2 ในแสนคน แต่ในของไทย ประมาณ 100 ถึง 135 คนต่อประชากร 100,000 คน โอ้โห อันนี้ถือว่า สูงมากๆ ถ้าคูณเป็นตัวเลขเนี่ยก็ประมาณสูงกว่าคนต่างชาติเนี่ยประมาณ 50-60 เท่าเลยนะครับ จริงๆเนี่ยปัญหาของมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยมีมานานแล้ว เป็น 10 ปี จากข้อมูลตั้งแต่ปี 2551 ก็มีคนที่เป็นมะเร็งท่อน้ำดีและเสียชีวิตเนี่ย 14,000 คน 2552 ก็ 13,000 คน แล้วก็ไล่มาเลยถึง ปี 2562 ก็ 16,000 คน ไม่ได้มีแนวโน้มที่จะลดลงเลยนะครับ แสดงว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้คนไทยเป็นมะเร็งท่อน้ำดีสูงที่สุดของโลกใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่เดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากการรับประทานอาหารกันแล้วกัน จริงๆแล้วอาหารแต่ละภาคเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เผ็ด เปรี้ยว หวาน มัน แล้วก็อาหารที่สุก แล้วก็อาหารที่ไม่สุก โดยเฉพาะอาหารที่ไม่สุกนี่แหละครับ ที่มันก่อประเด็นทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดีได้ โดยเฉพาะปลาน้ำจืดนี่แหละประเด็นหลักๆ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มไปที่ ภาคพี่น้องของภาคอีสาน ภาคเหนือ จริงๆก็ภาคกลางก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ โดยเฉพาะปลาน้ำจืดนี่คือประเด็นหลัก โดยอาหารที่พี่น้องภาคอีสานและก็ภาคเหนือรวมถึงภาคกลางบางส่วนที่ชอบทานกันก็มีพวก มีก้อย มีปลาส้ม ปลาร้าที่ไม่ได้ต้มสุกอาจจะมีพวกแหนมเนื้อปลาด้วยครับ เอาจริงๆปลาร้าต้มสุกเนี่ยผมก็ชอบกินนะ ใส่กับส้มตำเนี่ยก็แซ่บนัวๆใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นก้อยเนี่ยอันนี้ยังไม่เคยลองจริงๆ ถ้า คนไหนที่เคยลองกินแล้วรสชาติมันแซ่บยังไง มันอร่อยยังไงช่วยลองคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเหมือนกัน ในปลาน้ำจืดจะมีพยาธิใบไม้ในตับอยู่ หรือเรียกว่า Opisthorchis viverrini นะครับ ปลาน้ำจืดพวกนี้ก็เป็นปลาน้ำจืดพื้นบ้านที่นิยมมาทำแบบ ดิบๆกันนะครับก็เช่น มีปลาตะเพียนปลาแม่สะเด้งปลาซิวปลาสร้อยปลาแก้มช้ำปลาขาว ปลาขาวนาและก็ปลากระสูบก็จะมีพยาธิใบไม้อยู่ในปลาน้ำจืดที่ผมบอกไปรูปร่างของเขาเนี่ยก็เหมือนใบไม้จริงๆจากการส่องกล้องดูส่วนปลาทะเลนะครับเช่นปลาแซลมอนปลาในทะเลทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่ใช่พยาธิตัวนี้แต่เดี๋ยววันหลังผมจะมาบอกให้ทีนะมันก็มีพยาธิเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นพยาธิคนละกลุ่มกัน เรามาดูตรง พื้นที่ตรงบริเวณจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้เป็นการเก็บข้อมูลสุ่มนะครับในพื้นที่ในแถบขอนแก่นในปี 1990 ถึงปี 2001 ก็ประมาณสัก 20 ปีที่แล้ว พบว่ามีคนที่ ติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยประมาณ ในพื้นที่รวมประมาณ 25% เวลาการเก็บตัวเนี่ยเราเก็บตัวจากอุจจาระนะครับเอาไปดูว่ามีเชื้อพยาธิตัวนี้หรือเปล่า และพบว่าในบางพื้นที่ มีอัตราการติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยสูงถึง 25% ขึ้นไปก็มีถึง 34% นี่คือสูงมากๆเลยนะครับ100 คนเนี่ยเจอคนที่เป็นพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยถึง 34 คน แล้วก็เราไปคำนวณในระยะยาวเนี่ยพบว่า พื้นที่ไหนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ของคนที่ติดพยาธิใบไม้ในตับสูงเนี่ย ก็ทำให้เกิดมะเร็ง ในท่อน้ำดีเนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเช่นพื้นที่ตรงภูเวียงนะครับแล้วก็หนองเรือเนี่ย มีคนเป็นพยาธิใบไม้ตับสูงมากแล้วก็พบว่าคนกลุ่มนี้ ในระยะยาวเนี่ย มีโอกาสเป็นมะเร็งในท่อน้ำดีเดียวสูงขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับเห็นว่า ปกติเนี่ยต่างชาติเนี่ย2เป็นมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ย2ต่อ 100,000 คนแต่พบว่าในพื้นที่สีแดงๆเนี่ย อัตราการเป็นมะเร็งท่อน้ำดีสูงถึง280 คนต่อ 100,000 คนโอ้โหอันนี้สูง เรียกได้ว่า50 เท่าถึง100 เท่าเลยแต่อันนี้เป็นการเก็บข้อมูลของ จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย ขอนแก่นก็ไม่ได้สูงประมาณนี้แล้วจะมีบางจังหวัดที่สูงขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วการเก็บข้อมูลในระยะยาว10 ปีตอนนั้นก็พบว่า คนที่ พื้นที่ที่มีประชากรที่เป็นพยาธิใบไม้ในตับสูงเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งท่อน้ำดีสูงอย่างมีนัยสำคัญจากข้อมูลพบว่ามีคนที่เป็นพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยประมาณ6ล้านคนนะครับในประเทศไทยพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยครับเขาจะอยู่ในปลาน้ำจืดที่ผมบอกไป พวกนี้ถ้าเรากินปลาน้ำจืดที่ ไม่ได้ปรุงสุก มันจะหลังจากกินเรากินไปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะไปย่อยที่ ลำไส้นะครับกระเพาะอาหารลำไส้แล้วก็พยาธิพวกนี้ครับเขาจะเดินทางมาที่บริเวณท่อน้ำดี คือพยาธิแต่ละตัวนะครับจะมีปลายทางไม่เหมือนกันเช่นพยาธิตัวตืดวัว พวกนี้ก็จะชอบไปที่กระเพาะลำไส้พยาธิตืดหมูก็ไปชอบไปที่สมองนะครับคือมันจะมีปลายทางไม่เหมือนกันผมชอบเปรียบเทียบเหมือนปลาแซลมอนคือปลาแซลมอนเนี่ยยังไงก็ต้องว่ายทวนน้ำไป ที่ตำแหน่งที่เขาเกิดมา อันนี้ก็เช่นกันครับพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยชอบเคลื่อนที่ไปอยู่ที่บริเวณท่อน้ำดีและพวกนี้มันไม่ได้อยู่ทีแป๊บเดียวนะครับอยู่ทีนึงเนี่ย20-30 ปีแล้วก็ออกลูกออกหลานเต็มเลย พออยู่ในท่อน้ำดีเรานานๆเนี่ยมันจะมีการอักเสบเกิดขึ้น และการอักเสบนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดีในอนาคตเดี๋ยวอาการของมะเร็งท่อน้ำดีผมจะบอกต่อไปเดี๋ยวกลับมาที่วงจรชีวิตของพยาธิใบไม้ในตับก่อนจะกลับมานะครับหลังจาก ที่ในร่างกายของคนเนี่ยมี พยาธิใบไม้ในตับเยอะแล้วเนี่ย ก็จะมีการขับถ่ายออกมาการขับถ่ายเนี่ยมันจะมีพวก ไข่พยาธิตัวนี้ปนออกมาได้ซึ่งถ้าเราขับถ่ายไม่ถูกสุขลักษณะ เช่นไปถ่ายที่ ลำคลองไปถ่ายที่คูน้ำคืออันนี้ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ทำนาทำไร่ทำสวนบางทีเนี่ยห้องน้ำเขาอยู่ไกลมากอันนี้ก็น่าเห็นใจมากๆหลังจากถ่ายเสร็จนะครับมันจะมีพวกเขาเรียกว่าเป็นหอยไซหอยไซเนี่ยก็จะไปกินไข่พยาธิตัวนี้ที่อยู่ในอุจจาระเรา แล้วก็ พยาธิก็จะเริ่มโตในตัวของหอยไซแล้วก็ หลุดออกมาหลังจากนั้นเขาก็กลับไป ใช้ที่ปลาน้ำจืดเหมือนเดิม หลังจากนั้นคนก็จะกินเข้าไปถ้าแล้ววงจรเนี่ยก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ถ้าเราไม่กำจัด ที่วงจรทั้งหมดวงจรเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนะครับ อันนี้ก็มีเรื่องที่เข้าใจผิดอยู่บางส่วนนะครับว่าการใช้มะนาวการใช้โซดา การใช้ความเผ็ดความร้อนเนี่ยจะฆ่าพยาธิได้ คือฆ่าได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมัน ฆ่าได้น้อยมากแทบจะไม่ได้เลยมีการทดลองด้วยว่าเอาตัวพยาธิเนี่ยเอาไปแช่เย็นเลย7วัน ไม่ตายครับไม่เป็นไรเลยปกติพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยแค่โดนความร้อนไปแค่60องศา70องศาเนี่ย5นาทีก็ตายเรียบเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นความเย็นเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งถ้าอุณหภูมิที่ลบ20องศาใช้เวลาประมาณ7วันเลยนะโอ้โหนานมากกว่าจะตายกว่าจะได้กิน แต่ถ้าเป็นอุณหภูมิลบ35องศาใช้เวลาทั้งหมด15ชั่วโมงก็ยังนานอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะแนะนำ ทำแบบร้อนง่ายที่สุดนะครับมาพูดถึงอาการของมะเร็งท่อน้ำดีในระยะแรก ไม่มีอาการครับอันนี้น่ากลัวมาก ไม่ปวดท้องไม่คลื่นไส้อาเจียนไม่น้ำหนักลดไม่มีอะไรเลยเพราะว่าที่ผมบอกไป ตัวพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเรา 20-30 ปี ถึงตอนนั้นแล้วถึงจะเริ่ม เป็นมะเร็งในท่อน้ำดีเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มแรกที่มีอาการแรกเริ่มเนี่ยมักจะไม่เป็นอะไรเลยสบายดี มาถึงกลุ่มที่2คือ มีความผิดปกติแล้วอันนี้ถ้าตรวจเจอความผิดปกติแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอาการค่อนข้างหนักแล้วครับเช่น มีอาเจียน มีท้องเสีย มีน้ำหนักลดนะครับ แล้วก็มีตาเหลือง มีตัวเหลือง แล้วก็มีคันตามตัวมาก เพราะว่าพยาธิเนี่ยถ้าไปอุดที่ท่อน้ำดีเนี่ย มันจะทำให้ค่าสารเหลืองมันขึ้นสูงนะครับ หรือเรียกว่าบิลิรูบิน พวกค่าสารเหลืองที่มันสูงเกินเนี่ยจะทำให้เรามีการคันได้ นอกจากนี้ถ้ามันมีก้อนที่มันใหญ่ขึ้นบริเวณท่อน้ำดี เช่นต้องใส่พวกมะเร็ง และมันลามไปที่ตับเนี่ย คนไข้จะมีการปวดท้องร่วมด้วยครับ แล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีถ้าเป็นระยะที่เป็นเยอะแล้วเนี่ยมันรักษาไม่ค่อยหายขาดอันตราย แล้วก็โอกาสเสียชีวิตสูงมาก ปกติก็ถ้ามาตรวจเจอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเจอระยะลุกลามแล้ว พวกนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีเท่านั้นเอง แต่ก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันมียาที่จะฆ่าตัวพยาธิใบไม้ในตับได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะให้ยาเนี่ย เราก็ต้องตรวจให้เจอก่อนว่ามีตัวพยาธิจริงๆ คือการตรวจหา พยาธิใบไม้ในตับเนี่ยตรวจจากอุจจาระได้ แต่ว่ามันจะมีคนไข้บางกลุ่มที่มีเขาเรียกว่ากลุ่มซ่อนเร้น คือมีพยาธิใบไม้ในตับจริงๆ แต่ว่าตรวจในอุจจาระนี่ไม่เจอนะครับ แต่ก็ยังมีความโชคดีมากกว่านั้นไปอีก เพราะว่า อาจารย์นะครับคณะแพทย์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยสามารถผลิตชุด ตรวจปัสสาวะ ที่สามารถตรวจ พยาธิใบไม้ในตับได้อย่างแม่นยำ การตรวจหา แอนติเจนนะครับหรือว่าเชื้อของพยาธิใบไม้ในตับในปัสสาวะเนี่ยเราเรียกว่า OV RDP ก็ชุดตรวจหาเชื้อพยาธิใบไม้ในตับสำเร็จรูปแบบรวดเร็ว ซึ่งเมื่อมาสักปี 2560 เนี่ยเคยคิดชุดตรวจได้แล้วครับ แต่ว่ามันต้องตรวจ โอ้ใช้เวลานานมากๆหลายชั่วโมง แต่ปัจจุบันนะครับปี 2563 เนี่ย ก็คือคิดชุดตรวจแบบใหม่ได้แล้ว โอ้โหคราวนี้เร็วมากเหมือนแล้วตรวจ ATK เลยนะครับ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีก็รู้แล้วว่าเราเป็นพยาธิใบไม้ในตับหรือเปล่า
นี่ก็เป็นชุดที่เป็นความหวังใหม่ผมคิดว่านะเพราะว่ามันก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของโลกที่เราพัฒนาการตรวจปัสสาวะแทนการตรวจอุจจาระได้ สำหรับพยาธิใบไม้ตับอันนี้เราก็เป็นที่หนึ่งของโลกนะเราทำเพื่อประชาชนเพราะว่าโรคนี้เป็นโรคเพชฌฆาตเงียบเพราะว่าไม่มีอาการใดๆแม้ว่าเป็นมะเร็งแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเจ็บป่วยอะไรถ้าได้รับการตรวจนี่เขาจะเข้าถึงการรักษาการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องเราถือว่าเป็นเมืองหลวงของโลกนะพยาธิใบไม้ตับมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยเพราะเราเป็นกันเยอะเนี่ยถ้าคนอีสานปราศจากโรคพยาธิใบไม้ตับมะเร็งท่อน้ำดีนะก็จะมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงมีความคิดความอ่านที่ดีขึ้นพัฒนาประเทศแล้วก็ไม่ยากจน
ตรวจอันนี้ดีมากๆนะครับ อันแรกก็คือว่าโอ้โหมันตรวจคนได้เยอะๆเลย จากที่โอ้โหต้องใช้เวลาตรวจรอนานมาก อันนี้ก็คือตรวจได้เร็วมากแค่ 10 นาที อันที่2นะครับก็คือรวดเร็วไม่ซับซ้อนเลยแค่ตรวจปัสสาวะก็เสร็จแล้ว อันที่3นะครับสามารถไปตรวจ ที่ไหนก็ได้ที่สาธารณสุขนะครับ หรือว่าอาจจะติดต่อนะครับ แล้วก็เอามาตรวจเองก็ยังได้ อันที่4ที่ผมบอกไปเนี่ยคนที่มีพยาธิใบไม้ในตับแบบซ่อนเร้นเนี่ยคือในอุจจาระไม่เจอเนี่ยแต่ตรวจวิธีนี้เจอนะครับ บุคคลกลุ่มเสี่ยงที่ต้องมาตรวจเพิ่มเติมนอกจากการตรวจปัสสาวะแล้วเนี่ย จริงๆที่ผมบอกไปคือมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยมันใช้เวลานานมากครับ 20-30 ปีถึงจะเป็น เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีประวัติว่ากิน ปลาน้ำจืดมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้อายุสัก 30 ปีผ่านมาแล้วเนี่ย 10 ปี 20 ปี อันนี้ควรตรวจ ร่างกายเพื่อคัดกรองพวกมะเร็งในตับด้วยนะครับ การตรวจมันก็จะมีนอกจากการตรวจปัสสาวะเพื่อการคัดกรองแล้วเนี่ยมันจะมีการตรวจอย่างอื่นเพิ่มด้วย เช่นการตรวจเลือดดูซิว่ามีการอักเสบของ ตับหรือเปล่า เพราะว่าท่อน้ำดีมันอยู่ติดกับตับ ถ้าท่อน้ำดีมีปัญหาส่วนใหญ่แล้วตับก็จะมีการอักเสบด้วย อันที่ 2 เจาะเลือดดูเอนไซม์ที่เรียกว่า alkaline phosphatase นะครับ เป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับท่อน้ำดี ถ้ามีการอุดกั้นอุดตันเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นได้ หรือข้อที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การตรวจอัลตราซาวด์ดูช่องท้องด้วย ดูว่าตรงบริเวณท่อน้ำดีเนี่ย มันมีการเกิดพวกพังผืดหรือเปล่า ถ้ามีพวกนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งท่อน้ำดีในอนาคต ในกลุ่มคนไข้ที่เสี่ยงเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ คือที่ผมบอกไปทำอัลตราซาวด์แล้วเนี่ยมันเจอว่าเป็นเขาเรียกว่า periductal fibrosis คือในท่อน้ำดีเนี่ยมันเริ่มมีพังผืดแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะกำจัดเชื้อพยาธิออกไปหมดแล้วก็ตาม แต่ว่าการอักเสบเนี่ยพังผืดมันจะอยู่ต่อเสมอนะอยู่ไปเรื่อยๆ พอเราตรวจเจอพวกนี้แล้วเราก็ต้องติดตามซ้ำนะครับ อาจจะทำอัลตราซาวด์ทุก 3 เดือน 6 เดือน ถ้ามันพัฒนาเป็นมะเร็งท่อน้ำดี เราก็จะให้ทำการผ่าตัดเลย ซึ่งปกติเนี่ยถ้าการผ่าตัดในระยะแรกๆเนี่ยครับมันหายขาดถึง 90% แต่ถ้าเป็นแบบระยะหลังๆระยะที่มันลุกลามแล้วเนี่ยหรือเรียกว่า metastasis คือมีการลุกลามไปที่อวัยวะอื่นๆแล้วเนี่ย ผ่าตัดนี่ไม่ได้ผลแล้วครับ ต้องรักษาแบบประคับประคองอย่างเดียวเท่านั้น สรุปนะครับก็คือเราก็ต้อง กินอาหารที่มันสุก จะดีที่สุด มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะเรื่องพยาธิใบไม้ในตับจริงๆแล้วมันจะมีโรคพยาธิหลายตัวที่จะมาจากอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว อาหารทะเล ปลาน้ำจืด แม้แต่ปลาน้ำเค็มก็ตาม พวกนี้มีพยาธิและมีพวกแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง กินอาหารนะครับที่ปรุงสุกเท่านั้น หรือว่าถ้าเป็นพวกปลาทะเลเนี่ย ที่เราไปกินพวกแซลมอน พวกซาซิมิเนี่ยเราก็ต้องดูเกรดให้ดี ถ้าเป็นเกรดที่เขาไว้ทำพวกให้กินแบบดิบๆได้เนี่ย มันต้องผ่านการติดลบมาแล้วที่ผมบอก เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเลือกกินพวกปลาดิบอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ดูที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นพวกซาซิมิเกรดหรือเปล่า นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้า ใครมีข้อสงสัยนะครับ อยากให้ผมจะลงเรื่องอะไร หรือว่าอยากจะถามเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่า เรื่องอื่นๆนะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้บอกกันได้นะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยก็ จะเป็นคลิปประมาณนี้แหละครับ มาให้ความรู้เพื่อที่จะนำไปใช้ได้นะครับ เพื่อให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงต่อไป วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ